สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ พาเก็บคะน้าเม็กซิโก นี่ คะน้าเม็กซิโก ต้นไชยามะละกอกินใบหรือต้นผงชูรสนะจ๊ะ ผัดน้ำมันหอยอร่อยอร่อย เห็น ก้านไหม ลอกเปลือกออกแล้วก็เอาก้านไปผัด น้ำมันหอยทำราดหน้า ลวกจิ้มน้ำพริกอย่างแซ่บ แต่ต้องปรุงสุกนะจ๊ะ ก็จะมีทั้ง ต้องใส่ถุงมือเก็บด้วยนะ เพราะบางคนเขาอาจจะแพ้ อะไรนะยาง อุ๊ย เก็บตอนที่มันยังฟ้าไม่สว่างเลยนะนี่ รีบเก็บเดี๋ยวรีบอัดคลิป เก็บไป ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่าย เราถึงบอกว่าถ้าเกิด ปลูกครั้งเดียวเราสามารถ ตัดกิ่งปักชำขยายได้ไม่รู้จบ ขยายได้เยอะด้วย เอาใบไปทำชาก็ได้นะจ๊ะ ประโยชน์ก็เยอะดี มีแคลเซียม ต้นนี้ก็นานแล้วนะที่ หน้าบ้านเนี่ย ตัดกิ่งปักชำทิ่ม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 ทำเป็นรั้ว ผักสวนครัว รั้วกินได้ รักฉันนานๆ อย่ารานร้างห่าง อย่าจางร้างไป เพราะไหมล่ะ <laughs> เนี่ย น้ำขันไฟ จำไว้อย่าลืม ติดเตือนไฟหา ถ้าใครมีเยอะก็เอาใบไปหมักปุ๋ยได้นะจ๊ะ ไปหมักปุ๋ยบำรุงพืชผักต่างๆได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นหามาปลูกกัน มีต้นเดียวก็ขยายได้ไม่รู้จบแล้ว อึบ นี่ อึบ ใครมีมาก ใครมี แบบกินไม่ทัน ก็อย่าทิ้ง เอาใบไปหมักปุ๋ย เป็นปุ๋ยชั้นดี ไปแล้ว พามาเก็บ คะน้าเม็กซิโก นี่ ปลูกไว้หน้าบ้าน ผักสวนครัวรั้วกินได้ ฟ้ายังไม่ค่อยสว่างดีเท่าไหร่ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ได้กับข้าวแล้ว ปลูกผักอะไรที่มันกินได้ ได้นานๆ ขยายพันธุ์ง่ายๆ ทนแล้งทนโรค แบบนี้เราก็จะมีกินแบบตลอด ไปหาดูนะจ๊ะ คะน้าเม็กซิโก ต้นไชยามะละกอกินใบ หรือต้นผงชูรส มีรสชาติกลมกล่อมหวานในตัว โอเค สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะทุกคน ลงคลิปสั้นสลับคลิปยาวไปเงี้ย ทำลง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 ไป แค่นี้นะ